จ้า น้ำยาขนมเส้นเฮา ตามมีตามเกิดจ้า มาจ้า เรียบร้อยแล้วบัดนี้ สวัสดีค่ะทุกคน โดนแล้วเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้พ้อกัน Hello everyone, hello friends. I'm BY not C. <laughs> Today I going to make อีสาน noodle. <laughs> มาจ้ะมา มื้อนี้มาเฮ็ดขนมเส้นกินกันจ้า น้ำยาขนมเส้นตามประสาคนไกลบ้านนะจ้ะ อยู่ไกลมีหยังก็ต้องใส่แค่นั้นจ้ะ บ่ต้องไปแล่นหา มันยากเนาะจ้ะเนาะ ใส่หยังก็แซ่บคือเก่าล่ะจ้ะ มันขึ้นอยู่กับรสชาติเนาะจ้ะเนาะ แบบว่าบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วจ้ะ ต้องขอโทษนำจ้ะเนาะ ผู้ใดติดตามก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ขอบคุณสำหรับ Subscribe ใหม่ๆ เนาะจ้ะเนาะ ที่เพิ่นมา Subscribe ให้ บ่ได้ลงคลิปเพิ่นก็ซับให้อยู่ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ก็คือว่าบ่ได้ลงคลิปโดนเนาะ แม่นหยังดอกจ้ะ ไปไทยมา น้ำหนักพุ่งขึ้นมา ปกติ 44 45 ไปอยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ พุ่งขึ้นมาเป็น 47 กว่าๆ เกือบ 48 ก็เลยโอ๊ยไม่ไหว ต้องลด <laughs> ก็เลยงดคลิปจ้ะ งดคลิป แต่ว่าตอนนี้น้ำหนักก็ลงแน่แล้วจ้ะเนาะ น้ำหนักก็ลงแน่แล้ว ก็เลยสิมาเฮ็ดขนมเส้นกินกันจ้ะทุกคน มาจ้ะ มื้อนี้ว่าเฮาสิแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะ มื้อนี้เนาะ ขนมเส้นเฮาก็ได้ เพราะว่าเครื่องปรุงเฮาก็บ่หลายดอกพี่น้อง เครื่องปรุงเฮาก็มีแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งกันนะจ๊ะเนาะ เฮามีแค่นี้ล่ะจ้ะ ตามประสาคนไกลบ้านค่ะ ปลากระป๋อง เป็นตาแซ่บจ้ะทุกคนเนาะ เบิ่งจ้ะ เบิ่งจ้ะ <laughs> เบิ่ง เบิ่ง เป็นตาแซ่บคัก จ้า น้ำยาขนมเส้นเฮา ตามมีตามเกิดจ้า มาจ้ะ เรียบร้อยแล้วบัดนี้ นี่ก็แม่นลูกชิ้นปลาเนาะจ้ะเนาะ ลูกชิ้นปลา บักพริก ใบมะกรูด หอม ต้นหอมเฮาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หัวขิงจ้ะ นี่เลย มาจ้ะ บัดนี้มาแซ่บนำกัน บ่กินหลายเด้อจ้ะ บ่กินหลาย ลดน้ำหนักค่ะทุกคน มาจ้ะ มา เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้า พุ้นน่ะ เบิ่งดูพี่น้อง ขนมเส้นเพิ่นก็ได้ เบิ่งดู เดี๋ยว ผักงาม สะตอจ้ะ สะตอ ผักกระถิน สลัด ผักขาจ้ะ เพิ่มความแซ่บเข้าไปนะจ๊ะ เด้อ บ่ว่าพริกผงอีกนะ โอ้ สมกับที่รอคอยจ้ะ สะตอ เทิงสะตอ เทิงผักขา เด้อคักจ้ะ อบอวลกันแล้วมื้อนี้ แซ่บพี่น้อง อีสานสปาเกตตี้ ถั่วงอก แซ่บเลย โอเคจ้ะทุกคน แซ่บแล้ว สมอยาก สมที่รอคอยจ้ะ เครื่องปรุงบ่หลายแต่ว่าแซ่บอยู่ แซ่บคัก โอเค ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สำหรับซับสไครบ์นะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า